Moto G ยี่สิบ วางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วในราคาเบาๆเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น realme จี ที ห้า จี ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยแล้ว แอล จี ปิดสายการผลิตโทรศัพท์มือถือแห่งสุดท้ายในเวียดนามแล้ว สิ้นสุดตำนานสมาร์ทโฟน แอล จี อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวทีในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Moto ที่หลายคนเนี่ยถามอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมี Moto เข้ามาขายบ้างตอนนี้เนี่ยมีแล้วนะและโทรศัพท์มือถือ realme รุ่นล่าสุดอย่าง จี ที ห้า จี เตรียมจะเข้าไทยด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาเดี๋ยวนี้เป็นประจำทุกๆวันครับมาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของฝั่ง Moto กันบ้างมือถือสเปคคุ้มค่าอย่าง Moto จี ยี่สิบ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่อึดๆมากเลยถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวความละเอียดเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มีการเปิดตัวแบบ global ไปไม่นานนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเรามาฟังกันเลย Moto จี ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับจะใช้ชิปเซ็ตเป็น Unisoc ที เจ็ดร้อย ประกบคู่กับ ซี พี ยู ARM Cortex เอ เจ็ดสิบห้า จำนวน สอง แกน และ ARM Cortex เอ ห้าสิบห้า ตัวประหยัดพลังงานถึง หก แกน พ่วงด้วย ซี พี ยู Mali จี ห้าสิบสอง แบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะนะครับถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ในเรื่องของ แรม บ้างให้มา สี่ กิก แล้วก็จะมีหน่วยความจำให้เลือก สอง ขนาดได้แก่ หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ นี่คือสเปคคร่าวๆโดยทั่วไปของเขา หน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้วความละเอียด เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ การใช้งานก็ลื่นไหลดีเพราะ Refresh Rate ที่สูงนั่นเอง Moto จี ยี่สิบ มีกล้องหลัง สี่ ตัวครับ เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide แปด ล้าน Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล แล้วก็มาโครถ่ายภาพระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล เรียกได้ว่า Moto จี ยี่สิบ รุ่นนี้สามารถถ่ายภาพได้ทุกสถานการณ์เลยครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ยู เอส บี Type C พอร์ตการเชื่อมต่อชาร์จเร็วแค่ สิบ วัตต์เท่านั้น เสียดายนิดนึงเนาะ น่าจะชาร์จเร็วกว่านี้หน่อย ในเรื่องของซิมครับ ใส่ได้ สอง ซิมมาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด แล้วก็ครอบทับด้วย MyUX Moto จี ยี่สิบ เริ่มวางจำหน่ายแล้วผ่านทาง Lazada โดยมีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ มีขายแค่ Lazada นะครับ โดยมี หนึ่ง สีที่วางจำหน่ายก็คือสีฟ้า ใครที่สนใจก็สามารถไปจับจองกันได้แล้วนะครับ ในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ ย้อนไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคม พูดถึงตัวโทรศัพท์มือถือ realme จี ที ห้า จี ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆ realme เยอะอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ล่าสุดสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย และมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะมาวางจำหน่ายในประเทศไทยครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะเนี่ย realme จี ที ห้า จี นับว่าเป็นหนึ่งในสมาร์ทโฟนเรือธงของทางค่าย realme เขาที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด ให้แรมมา สิบสอง กิก หน้าจอก็ถือว่าดีมาก เป็นหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบห้า วัตต์อีกด้วย กล้องของเขาเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มี Ultra Wide แปด ล้าน tele และ macro ด้วยนะครับ กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านพิกเซล รองรับการสแกนนิ้วมือบนหน้าจอครับ ยู เอส บี Type C Android สิบเอ็ด เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง สำหรับวันเปิดตัวและรายละเอียดวางจำหน่ายนั้นเนี่ยต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งจากทาง realme ประเทศไทยครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เรามาพูดถึงการปิดท้ายนะครับของเจ้าตำนานอย่าง แอล จี อย่างที่ทราบกันนะครับว่า แอล จี นั้นได้ประกาศถอนตัวจากธุรกิจสมาร์ทโฟนอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา และได้ทยอยปิดกิจการโทรศัพท์มือถือในส่วนต่างๆ ลงจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด แอล จี ก็ได้ปิดสายการผลิตสมาร์ทโฟนแห่งสุดท้ายในเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยครับ อย่างถาวร จากนี้ไปนะครับ โรงงานดังกล่าวได้มีการถูกเปลี่ยนไปเป็นผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนแทนนะครับ ซึ่งทาง แอล จี เนี่ยได้โยกย้ายการผลิตบางส่วน ไปยังโรงงานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้พนักงานเนี่ยมีงานทำต่อไป ทั้งนี้ แอล จี จะยังคงให้การสนับสนุนสมาร์ทโฟนที่วางจำหน่ายไปก่อนหน้านี้ในอีกระยะหนึ่งนะครับ โดยรุ่นพรีเมียมนะครับจะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อเนื่องยาวนาน สาม ปี พร้อมทั้งมีระบบ Android สิบเอ็ด ให้แก่สมาร์ทโฟนบางรุ่นด้วย แม้ธุรกิจสมาร์ทโฟนจะไม่ได้ไปต่อนะครับ แต่ธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าของ แอล จี นั้นเนี่ยก็กำลังจะมาแรงในช่วงนี้เลยทีเดียว โดยสำนักงานข่าวโคเรียนะครับ ได้รายงานว่า แอล จี กำลังกลายเป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ในเร็วๆนี้ โดยยอดขายในช่วงไตรมาสที่สองไปที่ หกจุดสาม พันล้านดอลลาร์ แซงหน้าแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง ไวพูนะครับ แล้วก็คาดว่าจะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งต่อไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็ถือว่าเป็นการจากลาของ แอล จี ที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดาย แอล จี น่าจะผลิตเทคโนโลยีได้ดีมากขึ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรปิดตัวไปละ แต่ทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เอามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วบอกเราหน่อยนะครับว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยเคยใช้มือถือ แอล จี บ้าง เม้นบอกเราใต้คลิปนี้หน่อยนะ ประสบการณ์ในการใช้เป็นไงบ้าง เม้นบอกได้นะครับ และกลับมาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย